สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้นะครับ อาจารย์และก็คณะลูกศิษย์ได้โชคได้ลาภอีกแล้วนะครับ จากองค์ปู่นะครับ องค์ปู่องค์ย่าได้ให้โชคให้ลาภนะครับนะ เลขรัฐบาลไทยก็มีโชคมีลาภกันไป ได้ถูกลอตเตอรี่กันไปนะครับนะ เลขนำโชค 50 นะครับนะ วันนี้จึงได้นำเครื่องเซ่นไหว้บวงสรวงมาบูชาเซ่นไหว้เจ้าปู่เจ้าย่านาคา เจ้าย่านาคี เจ้าปู่นาคาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับนะ ตอนนี้นางรำก็กำลังเตรียมไหว้บูชา มาลำบูชาถวายนะครับเนาะ อาจารย์ก็ได้มาให้ทุกคนได้เห็นตัวเลขนำโชคอีกทุกคน ใครเห็นตัวเลขนำโชคอะไรก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับเนาะ เพราะว่ามีญาติพี่น้องนะครับเนาะ ได้โชคได้ลาภแล้วก็ซื้อกล้วยมาไหว้นะครับ แล้วทีนี้ตัวเลขมันขึ้นกับกล้วยนะครับ ตัวเลขขึ้นกับกล้วย อาจจะเป็นแมลงแมงนะ ชอนไชให้เป็นตัวเลขก็ได้ ทุกคนมาดูตัวเลขกัน ว่าใครเห็นเลขอะไรก็ฝากคอมเมนต์แล้วก็บอกกันด้วยนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวจะซูมนะ เดี๋ยวก่อนดูเลขก็สาธุขอบารมีเจ้าปู่ ช่วยเปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทอง เปิดโชคเปิดลาภ ใครผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ ก็ขอให้พ้นทุกข์พ้นโศก พ้นหนี้สินพันธนาการ ให้มีโชคทันตาเห็นผลทันใด ร่ำรวยทันใจด้วยเทอญ เจ้าปู่นาคา เปิดโชคให้ด้วยเทอญ ขอบารมีเจ้าย่านาคีเปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทอง ตอนนี้กำลังสร้างเจ้าย่านาคีนะครับเนาะ กำลังจะปั้นลำตัวเสร็จแล้ว ตอนนี้กำลังจะขึ้นนะ เป็นแผงหลังเป็นเกล็ดท่านนะครับนะ ก็ได้โชคได้ลาภจากการท่านให้โชคให้ลาภ จึงได้มาจัดสร้าง มาดูตัวเลขนำโชคกันเลยครับทุกคน ไหน ไหนล่ะ ไหนล่ะ นี่ครับทุกคนเห็นไหม น่ะ เห็นไหม โชคตัวเลขเห็นไหม ใครเห็นเลขอะไรครับ ช่วยคอมเมนต์ เดี๋ยวมันไม่ซูม มันไม่ซูม เห็นไหม เห็นไหม ใครเห็นเลขอะไรนะครับ ใครเห็นเลขอะไรช่วยคอมเมนต์กันด้วย นี่ นี่ครับนะ ในกล้วย กล้วยเนี่ย นี่ กล้วย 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 กล้วยอันนี้เลย ใครเห็นเลขอะไรครับทุกคน ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ให้มีโชคมีลาภร่วมกัน มีโชคร่ำรวย รวยเงินหมื่น รวยเงินแสน รวยเงินล้าน มีโชคลาภ พ้นทุกข์พ้นโศก พ้นหนี้พ้นสิน พันธนาการผูก ขอบารมีเจ้าปู่เปิดทรัพย์ เปิดเงินเปิดทอง นำเลขมงคลนำโชคนี้ ให้รวยทันตาเห็นผลทันใจด้วยเทอญ